7 แล้ว โอเคนะครับ ถ้ามันขึ้นสวยๆก็ ถือว่าสวยงามสำหรับ ไม้นี้นะครับ 8 7 6 5 4 3 2 1 โอ้โห เยี่ยมยอดนะครับ เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนครับนักเที่ยวสายเทรดทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปดีๆแบบนี้นะฮะเราจะมาแนะนำนะครับตัวสัญญาณตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าสำหรับการเทรดนะครับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากเพราะตลาดปิดนะครับหลายๆคนเนี่ยก็จะพักผ่อนกันนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะไม่มีอะไรทำนะสำหรับใครที่ติดเทรดนะมาเลยครับตรงนี้นะครับเรามีสัญญาณดีๆนะครับเรียกว่า Predator นะครับตัวนี้นะครับเป็นสัญญาณที่ใช้ฟรีกันเลยนะครับตัวนี้นะครับสามารถเทรดได้ถึง4คู่นะฮะเราจะใช้เทรดกับ OTC เท่านั้นนะครับไม่ใช่เท่านั้นสิต้องบอกว่า เสาร์อาทิตย์อ่ะคือ OTC ก็จัดได้วันธรรมดาก็จัดได้เหมือนกันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีคู่เงินตามตลาดปกตินะครับที่ให้เราเทรดได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์ปุ๊บเนี่ยลิงก์สัญญาณก็จะเปลี่ยนนะครับเนี่ยกลุ่มของเรานี่ก็จะมี การนี่นะฮะ เนี่ยบอกสัญญาณนี้นะครับแล้วก็กดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับคือลิงก์ก็เปลี่ยนทุกวันนะฮะก็สามารถที่จะกด เข้าดูได้ทุกวันนะเราจะมีการอัปเดตลิงก์อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับการเทรดนะฮะเราก็ ง่ายๆเลยนะครับเราก็แค่กดตามลูกศรนะอย่างเช่นว่าเนี่ยลูกศรกดขึ้นก็ให้รอกดขึ้นในแท่งถัดไปนะครับ อาจจะรอแบบเหลือ1วิ2วิก็กดอย่างเงี้ยเพื่อที่ได้ราคาเปิดนะครับต้องบอกว่า เป็นการเทรดที่ง่ายมากๆนะครับเหมือนกับโกงกราฟกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะครับผมมีเปิดกลุ่ม VVIP นะฮะเพื่อที่จะเข้ามาพูดคุยแล้วก็ใช้สัญญาณกันได้เลยนะฮะยังไงก็ทักเข้ามาหน้า QR Code บนหน้าจอนี้นะครับตอนนี้มันมีสัญญาณเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับคู่ EG นะ EG เรามาดูทรงกันนะครับว่าหน้าเข้าไหมนะครับ EG เดี๋ยวปรับเป็นอันนี้1นาทีนะ นะครับ จะดูจากทรงแล้วเนี่ยมันผมว่ายังไม่สวยนะ ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันยังไม่ชน EMA แต่ว่ายังพอมีพื้นที่ในการลงนะ นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะฮะจัดเบาๆก่อนเทสตลาดนะ100นะเทสตลาดก่อน3 2 1กดนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม้นี้ดูไม่สวยนะค่อนข้างจะมีความเสี่ยงนะครับ กดให้ดูนะฮะเพื่อเป็นการเริ่มต้นนะครับว่า ใช้งานยังไงนะครับ นะครับเห็นไหมไม่สวยจริงๆนะครับเพราะว่าเทรนด์มันเหมือนเป็นขึ้นอยู่เห็นไหมครับ parabolic SAR ก็นะครับอยู่ด้านล่างบ่งบอกว่ามันจะยังขึ้นต่อแต่ว่าไม้นี้อาจจะเป็นไม้ที่ดีนะเพราะว่า มัน เริ่มชนแนวต้านแล้วนะครับ เราจะมากดทบนะฮะเมื่อกี้ผมใส่ไป100นะผมใส่เป็น200นะครับ ขึ้นไปเยอะครับขึ้นไปเยอะแล้วก็กระแทกก็ลงมาเลยครับ เดี๋ยวรอนะครับเหลืออยู่2วิอะไรเงี้ยแล้วผมก็จะกดนะเพื่อที่ได้ราคาเปิดในแท่งถัดไปนะครับ ไม้นี้อาจจะลอดก็ได้นะครับเป็นการ ประเดิมนะครับสัญญาณตัวแรกตอนระหว่างที่เราอัดนะวันนี้เป็นวันเสาร์นะเป็นช่วงเช้าเนี่ยตอนนี้10 โมงนะครับก็จะมาเทรดให้ดูกดปาบโมเดโมนะกดไปก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะ โอเคนะครับเรามารอลุ้นกันดีกว่านะครับว่าไม้นี้จะเป็นยังไงนะครับอาจจะลอดก็ได้นะครับเพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะครับแต่ว่าเราต้องมองกราฟให้มันสวยๆก่อนแล้วค่อยกดนะครับเรามาดู EU ก่อนดีกว่านะครับ EU สวยนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าแท่งเนี่ยทะลุ นี่คือ EMA 25 นะแท่งสวยเลยนะครับ แท่งสวยผมจะใส่ สวยๆนะแท่งนี้เอาเดี๋ยวก่อนผมกดราคาผิด โอ้ตายตายก็เป็น1 นาทีนะครับ ตายเพราะว่าเมื่อกี้ผมเลือก ไอ้นี่เอาไว้อะ <laughs> ตายเบอร์เลยเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ปล่อยผ่านแล้วนะ ลืมดูตายเลยนี่เรื่อง1 นาที เวรกรรมจริง เดี๋ยวรอแท่งนี้นะ EU นะ OTC ผมใส่500นะเตรียมตัว2 1ไปละ แหมมันย่อไม่สวยซะเลยสินะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ แท่งนี้11 นาทีครับปล่อยไปเลย <laughs> ผมก็ว่าไอ้ไม้แรกทำไมมันไม่รอดวะ ก็เลยแปลกๆนะไม่เป็นไรครับ กดผิดช่างมันนะครับมา แท่งนี้ก่อนนะครับเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับตอนนี้ใส่ไป500 บาทนะครับสำหรับแท่งนี้นะครับ EU นะครับ ขึ้นยาวแล้วครับขึ้นยาวครับ ขึ้นยาวสวยนะครับนะครับ ใครอยากจะเข้ากลุ่มนะครับ VVIP ของผมนะมีการไลฟ์นำเทรดกันหลายๆรอบต่ออาทิตย์เลยนะครับยังไงก็กดเข้ามาในกลุ่มกันได้เลยนะฮะ ตายแล้วย่อแล้วนะฮะ ตอนนี้เรายังไงเราก็ต้องทบแล้วนะครับ ใส่เงินเตรียมรอไว้ก่อนนะครับ อาจจะรอดก็ได้นะไม้เนี่ย <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ผ่าน EMA เนี่ยมีมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรากดให้ดูนะครับ ไส้เยอะด้วยนะฮะ โอเคกดแล้วนะ เรามาลุ้นกันต่ออ้าวราคากระโดด โอ้โหเราได้ราคาตรงนี้เลย ตายแล้วนะครับตายแล้ว นะครับ อ่ะรอต่อไปรอต่อไป นะครับตะกี้ไม้แรก500ไม้ 2,100นะฮะ เดี๋ยวไม้3รอนะเตรียมไปเลย 3,000 นะครับ มีโอกาสทบแน่ๆนะครับงานนี้ดูทรงเนี่ยนะครับ ขึ้นสวยขึ้นสวยนะครับ เราลุ้นกันดีกว่านะว่า30วินี่จะช่วยเราหรือเปล่านะเหลือ30วิเท่านั้นนะครับ เท่านี้ฮะเหลือ27แล้ว โอเคนะครับถ้ามันขึ้นสวยๆก็ ถือว่าสวยงามสำหรับ ไม้นี้นะครับ เรามาดูดีกว่าเหลืออีก17วินาทีนะครับสวยแล้วครับตอนนี้ทะลุเกิน EMA ไปแล้วนะครับ เอาแล้วเหลือ10วิ10วิ8 7 6 5 4 3 2 1โอ้โห เยี่ยมยอดนะครับเรียบร้อยนะครับ ปิดไปแล้วนะครับ851บาทตัดตะกี้500ก็เหลือ351นะครับ โอเคนะครับไม้นี้เราจะวินไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกนะครับว่ามีอะไรน่าเข้าไหมนะครับดู EG ครับดู EG EG ก็เป็นคู่ที่เราเข้าอยู่นี่วะ <laughs> ไม่จบสักทีนะครับคู่นี้นานเหลือเกินนะครับไม่เป็นไรเราปล่อยไปเลย9นาทีเราไม่ต้องซีเรียสนะครับถือว่า ไม้เทสครับเราใส่100 200เราไม่ต้องกังวลนะฮะ เราเปิดคู่ใหม่ EG ใหม่นะครับEG นะฮะโอ้ EG แท่งมี volume ด้วยเราลองดูสิ มันก็เป็นลักษณะ ไส้ยาวแล้วก็ ดันขึ้นนะครับเหมือนมีแรงขึ้นต่อถ้ามันทะลุ parabolic SAR ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะกลับตัวขึ้นไปนะครับ เรามาชมกันดีกว่าเพราะตอนนี้อยู่เหนือเส้น EMA ด้วยนะครับ นะครับแล้วสัญญาณก็ให้กดลงเนี่ย ไม่น่ากดเท่าไหร่มัน parabolic SAR อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ ผมว่าสวยนะรอย่อนะรอย่อแล้วกด อ้าวมันกดขึ้นนี่หว่าเดี๋ยวก่อนมันให้กดลงเหรอกดลงมันไม่กดนะครับ เพราะว่าดูแนวโน้มแล้วมันน่าจะขึ้นต่อนะแต่ว่า มันก็ไม่แน่หรอกนะฮะอาจจะลงก็ได้นะครับผมจะปล่อยผ่านนะครับไม้นี้ไม่เข้านะโอ้แต่อันนี้สวย NU นะ NU สวยเนี่ยดูดิ NU นี่คือวิ่งมานะครับทะลุ EMA นะครับแล้วก็ต่อด้วยไม้นี้ลงมานะครับกดไม่ทันเลยครับ อันนี้ถือว่าสวยนะครับไม้นี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเห็นตะกี้ผมจะกดนะแต่ว่ากดไม่ทันจริงๆนะครับEG ครับลงสวยงามครับน่าจะวินแล้วแหละนะครับ ตอนนี้เหลือแค่10กว่าวิเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ที่เราคาอยู่นะฮะราคาก็ยังแกว่งอยู่แถวนี้นะ <laughs> ราคาแกว่งอยู่แถวนี้นะครับมารอลุ้นกันว่าหมดเวลาเราจะวินหรือเปล่านะครับเหลือ7นาทีนะครับ นะครับวินไม่วินก็ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียส ลบแล้วนะครับตอนนี้ลบแล้ว นะครับ ตอนนี้ แต่ละคู่ก็ดูส่งเริ่มไม่ค่อยสวยนะครับตอนนี้นะครับแต่ถ้ามีสวยๆอีกเราจะจัดอีกนะฮะ ตอนนี้น่าจะร้อนแล้วครับ300เรานะครับ กดผิดกดถูกแม่จริงๆเลยนะครับ มานะครับย้ำเตือนอีกทีนะครับใครอยากก็ได้สัญญาณตัวนี้ไปใช้งานนะครับตอนนี้เรามีถึง4คู่เงินเลยนะครับมี GU นะครับ NU นะครับ EU แล้วก็ EG นะครับเป็นเทรด OTC นะครับเราสามารถใช้คือต้องบอกว่า OTC เนี่ยมันกราฟมันไม่เหมือนกันนะฮะในแต่ละโบรกนะครับเพราะว่าแต่ละโบรกเขาก็ทำของตัวเองนะเอากราฟเก่ามาโชว์อะไรเงี้ยนะครับเพื่อจะให้คนเขาเทรดนะครับแต่สรุปแล้วก็คือแต่ละโบรกไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ 8x ตามที่ เราแจ้งไว้แล้วก็นะครับสามารถใช้ OTC ตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าเราจะลิงก์สัญญาณ 8x โดยเฉพาะนะฮะแล้วก็ สามารถใช้ฟรีได้นะครับโดยที่แล้วก็มีเงื่อนไขนะครับสมัคร ตามลิงก์ใต้คลิปนี้หรือว่าถ้าไม่มั่นใจนะครับทักเข้ามาในกลุ่มก่อนนะครับเพื่อที่จะ สอบถามวิธีการนะครับไม่งั้นจะผิดพลาดแล้วเดี๋ยวคุณจะเสียเวลานะครับ ตอนนี้เราก็รอกันไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณนะครับ อันนี้เราจัดไปแล้วนะครับ1ไม้นะครับกับไม้นี้เนี่ยที่กดพลาดไป <laughs> โอ้ยอะไรกันนักหนาเนี่ยนะครับ ถือเป็นบทเรียนนะครับรีบไปหน่อยไม่ได้กดดูนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม้ทีนี้ถือว่า เราไม่ได้ตั้งใจเข้าอย่าไปนับมันนะฮะ อ่ะรอดูต่อไปครับกับไม้ต่อไปนะ อันนี้เรียบร้อยนะครับลบไปแล้วนะฮะ นี่ขึ้นยาวเลยไม่ลงเลย นะครับ สัญญาณเนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ยน่าจะขึ้นต่อนะ ผมกดขึ้นเลยนะ ไขว้กันเลยนะครับอันนี้กดเล่นๆนะ <laughs> กดเล่นๆไม่เกี่ยวกับสัญญาณนะครับ ลองดูซิว่ามันจะทบไม้บินกันไปไหมนะครับ เพราะว่าพาราโบลิกซามันอยู่ข้างล่างนะแล้วก็กราฟมันมีแนวโน้มมันจะขึ้นต่อนะครับแล้วมันลงมาใกล้กับ เส้นตรงกลางแล้ว BB นะผมก็จะรอมัน ขึ้นนะครับรอดูนะครับว่าจะบินหรือเปล่านะ นี่กดตาม feel เลยนะฮะเนี่ย2-1 เยี่ยมนะครับเรา win ไปแล้วนะครับ win ไปแล้วตัวนี้นะครับก็ถือว่า300นี้ผมเจ้าแล้วนะครับมันจะ loss ช่างหัวมันนะครับ <laughs> ถือว่าผม win ไปแล้วนะครับเยี่ยมเลย นี่ผมจะกดขายทิ้งก็ยังได้เนี่ย เวลาเราปล่อยชิวๆนะครับเราจะเผื่อลุ้นนะครับโอเคนะครับถือว่าผมแก้ไม้คืนได้แล้วนะครับตอนนี้เรารอดูกันนะครับสำหรับสัญญาณตัวนี้นะก็บางทีเนี่ยถ้ามันเป็นเส้นๆโดจิอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปเข้านะครับรอมี volume สวยๆก่อนนะฮะรอมาดูกันก่อนอย่าง EG อย่างเงี้ยไม่ใช่ EU นะครับ EU บางทีมันไม่ตรงอย่างเงี้ยนะครับเราก็ใจเย็นนิดนึงนะครับ บางทีกราฟไม่ตรงกันนะครับแล้วก็ ยังไม่ต้องรีบเข้ารอให้มันทรงสวยๆดูตรงๆกันหน่อยนะแล้วค่อยจับนะครับ บางทีเราไม่ต้องรีบเราเปิดสัญญาณทิ้งไว้ครับการที่มีสัญญาณมาดีตรงนี้นะฮะคือเวลาเราไม่ว่างนะเราก็เปิดทิ้งไว้พอมันมีเสียงหรืออะไรเงี้ยมันเตือนเราอย่างเงี้ยเราก็ค่อย กดเข้าครับนะครับ สัญญาณมาเราค่อยมาดูว่าทรงมันดีไหมนะครับแล้วก็กดเข้ากัน แต่วิธีการเข้าส่วนใหญ่ผมก็จะดูเส้น EMA เนี่ยนะครับระหว่างรอสัญญาณสอนไปเรื่อยก่อนนะ EMA เนี่ยก็คือกดอย่างนี้นะครับกดตรงนี้ moving average นะครับแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ อันนี้ผมเซตเป็น25นะครับ25อันนี้ EMA อันนี้ก็สีอะไรก็ใส่ไปนะครับความหนาก็จัดไปนะฮะเสร็จแล้วก็กดสมัครหรือว่าเลือกใช้เนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับก็จะเกิดเส้นนี้ขึ้นมาผมเซตเป็นสีม่วงนะ เส้นอันนี้ก็เหมือนกับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับเวลามันทะลุ เป็นเส้นแนวโน้มอะฮะคือสมมุติว่ากราฟมันอยู่ด้านล่างของเส้นใช่ไหมมันมีแนวโน้มมันจะวิ่งลง นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ด้านบนของกราฟเนี่ยไอ้ด้านบนของเส้นเนี่ยมีแนวโน้มว่ามันจะขึ้นต่อนะครับก็อย่างเช่นแท่งนี้นะครับแท่งนี้มันทะลุ เกิน เส้น EMA 25 นะปิดเหนือเนาะนะครับแท่งต่อไปมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับเนี่ย2แท่งนะครับเราก็สามารถกด ในตอนนี้ได้ทำกำไรกันได้นะครับพอมันทะลุกลับมาก็ช่างมันนะครับ เราก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเทรนลงอ่ะเหมือนทะลุกลับมาอย่างเงี้ยนะฮะปิดใต้เนี่ยเราก็กดลงมาได้นะครับก็เหมือนกันครับทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับ อย่างนี้เช่นกันครับ ลงมาปิดทะลุเห็นไหม แท่งต่อไปเนี่ยมันจะลงนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าไม่ผิดพลาดจริงๆนะฮะแต่มีโอกาสเหมือนกันที่ทะลุปุ๊บมันกลับตัวเลยนะครับแล้วก็ลอสก็มีนะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูเพื่อความชัวร์นะครับเราใช้ parabolic SAR ตัวนี้ประกอบด้วยนะ parabolic SAR นี่คือบ่งบอกว่าถ้ามันอยู่ข้างบนเนี่ยแนวโน้มว่ามันจะลงนะครับ ถ้าเกิดมันทะลุขึ้นมา parabolic SAR เห็นไหมมันก็จะอยู่ด้านล่างเนี่ยบ่งบอกว่ามันจะดันขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ดันขึ้นแป๊บเดียวแหละแล้วก็สามารถทำกำไรได้ไม้2ไม้เนี่ยนะครับแล้วเราก็รีบออกนะครับประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดสัญญาณมันเป็นอย่างนี้ขีดๆนี้เราก็ไม่ต้องรีบเข้านะครับปล่อยผ่านไปนะครับ อะไรที่ไม่ชัวร์เราก็ไม่ต้องเข้านะ1 นาทีครับมาลุ้นกันดีกว่านะครับถ้ามันลงมาถึงตรงนี้ผมก็จะกำไรนะ <laughs> เราดูกันนะครับ1 นาทีนะครับ อะไรนะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่ายังไงผมก็กำไรไปแล้วนะตะกี้ มาดู EG ก่อนนะครับ EG อีกแล้วเหรอครับเนี่ย มาดู EG กันนะครับ ตอนนี้วอลุ่มลงเยอะเหมือนกันนะครับ ผมว่า ยังไม่ชน EMA นะ เดี๋ยวผมจัดเบาๆหน่อย เพราะว่า มีแนวโน้มว่ามันจะชนแล้วเด้งขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอดูกันก่อนนะครับ ว่าดูดิเทรนนี่ขึ้นชัดเจนเลยเนี่ยขึ้นชัดเจนนะครับ รอดูครับอาจจะเป็นการกลับตัวแท่ง2แท่งแล้วก็เด้งขึ้นต่อนะครับ ถ้ามันปิดเขียวอย่างนี้ก็ไม่กดนะ อย่างนี้ไม่กดนะครับไม่สวย อันตรายนะครับกลัวมันจะขึ้นอีกแท่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าเข้านะครับ ใครกด follow 10เนี่ยกดขึ้นได้นะฮะ อ้าวลงแล้วปรากฏว่าลงนะครับโอ้โหสวยงามเลยนะครับผมไม่ได้กดนะ โอ้โหไม้นี้ใครกดไปนี่ยินดีด้วยนะฮะสวยงามเลยนะครับอดเข้าเลยมูแต่โมนะครับคือทรง มันไส้ยาวอย่างเงี้ยพอไส้ยาวปุ๊บมันก็เหมือนมีแรงซื้อเยอะนะครับก็เลยไม่กดนะฮะ บางทีเราถ้าเราไม่มั่นใจเราไม่เสี่ยงเราก็จะไม่เสี่ยงนั่นแหละนะครับเราไม่เข้าเราก็ไม่เสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เป็นต้องเข้าทุกไม้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะจัดก็จัดได้แต่เบาๆนะ สรุปมันก็ลงมันก็วินอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวรอสัญญาณต่อไปดีกว่านะครับว่าจะมีไม้จัดอีกสักไม้หนึ่งนะฮะเพื่อความ ตื่นเต้นเร้าใจโอ้โหทะลุมาอย่างนี้ครับ นี่ถ้าทะลุมาอย่างเงี้ยสามารถจัดได้อีกไม้นะเดี๋ยวผมรอดูนะจังหวะสวยๆนะ อันนี้ผมกดตาม feel นะ นะครับ นี่ไม่มีสัญญาณนะแต่ผมจะกดลง ตาม feel นะครับ รอดูจะ win หรือจะ loss นะครับ เพราะว่ามันลงมาเยอะเนี่ยนะฮะมีโอกาสที่จะนะวิ่งขึ้นมาแล้วก็มาชนอะไรเส้นกลางแล้วก็เด้งลงนะ เรารอดูกันดีกว่านะครับอย่าเพิ่งโม้มากอาจจะ loss ก็ได้นะครับ <laughs> ต้องบอกว่าไม้นี้ไม่มีสัญญาณนะครับ กดตามความรู้สึกนะแล้วก็ดูจากทรงแล้วก็ตัว parabolic SAR อยู่ด้านบนนะก็มีแนวโน้มว่ามันจะลงนะครับ มาเดี๋ยวรอลุ้นนะต้องทบไม้และท่าทางนะครับ400นะครับ ทบละทรงนี้นะฮะ กดรอไปก่อนเลยนะฮะ แต่มันบวกอยู่นะครับเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ3 2 1โอ้เยี่ยมยอดครับ เนี่ยตาม feel จริงๆนะครับสรุปก็ win กันไปนะครับก็สวยงามครับสำหรับ คลิปวันนี้นะครับ อ้าวอันนี้จบไม้แล้วเหรอจบไม้ผม win แล้วเนี่ย จบไม้ไหมเนี่ยตกลง งงอ่ะอันนี้งงนะครับ ดูอ้าวแล้วผมจบไปแล้วเมื่อกี้ก็กำไรนะเนี่ย ดูดิ กำไร <laughs> กดยังไงก็กำไรครับสุดยอดเลยไหมเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่กดมา10 โมงเห็นไหม4ไม้แล้วเห็นไหม รวมๆได้เท่าไหร่ครับเนี่ย300 700 800 900ก็ราว900นะ เป็นไงครับอัดแป๊บเดียวนะครับ10กว่านาทีได้900 บาทเลยนะครับ สุดยอดไหมครับ ยังไงสนใจนะกดที่ QR code นะสแกนเข้ามาเลยนะครับคุณจะได้เข้ากลุ่ม VVIP แล้วก็เข้ามาเพื่อที่จะ ทำกำไรด้วยกันนะฮะมีการไลฟ์นะฮะเทรดพร้อมๆกันเนี่ยหลายๆรอบเลยต่ออาทิตย์เลยนะครับรับรองจะไม่เป็นต้องเป็นแน่นอนนะครับแล้วก็มันจัดกำไรกันนะครับกดสแกน QR code นะฮะหรือว่ากดลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในกลุ่มนะครับทุกอย่างฟรีนะฮะ แล้วก็สมัครตามลิงก์แล้วก็ฝากเงิน ไม่มีใครเอาตังค์คุณต้องบอกไว้ก่อนไม่มีใครเอาตังค์คุณนะครับคุณแค่เอาเงินฝากโบรกแล้วคุณก็จัดได้เลยถ้าคุณไม่ฝากโบรกแล้วคุณจะเอากำไรจากไหนล่ะครับใช่ไหม <laughs> นะครับคุณก็ต้อง นะครับฝากตามเงื่อนไขเพื่อที่จะใช้สัญญาณฟรีนะครับแล้วก็มาจากกำไรกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มแล้วกันนะครับพูดมาเจ็บคอนะครับ อย่าลืมนะครับสแกนเข้ามาเลยนะครับฟรีแน่นอนแล้วเจอกันครับ
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you.